อาบน้ำเอออาบน้ำ
อาบน้ำก่อนลูก หมินครับหมินอาบน้ำก่อนเร็วอาบน้ำก่อนเร็ว อาบน้ำก่อน
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำเร็วหมินหมินหมิน
เดี๋ยวลงไปทั้งตัวเลยเก่
แต่งตัวหอมๆแต่งตัวหอมๆเร็ว
ง อาบน้ำนะอาบน้ำ
หมินหมิน อาบน้ำก่อน
เออลงไปทั้งขาเลยน่ะลงไปเลย
อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนเร็ว อาบน้ำก่อน
อาบน้ำเร็ว อาบน้ำครับอาบน้ำเฮงอาบน้ำนะ
อาบน้ำก่อนลูก ไม่หมินไม่หมินอาบน้ำก่อนเร็ว อาบน้ำก่อน
นี่นี่นี่อาบน้ำอาบน้ำ เร็วเร็วเร็วอาบน้ำนี่เฮงเร็วมันจ้องกล้องเห็นไหม
พอถ่ายอายอาบน้ำก่อนลูก
เร็วเฮงนี่เฮง นี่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 เร็ว
อาบน้ำเร็วลูก
เร็วมาอาบน้ำเร็ว เร็วนี่ลงมาอาบน้ำเร็ว
อาบน้ำก่อนลูก อาบน้ำ ร้อนร้อนร้อนอากาศร้อน ตัวจะไม่หมิ่น อาบน้ำก่อนเร็ว อาบน้ำก่อน
เออเฮงอาบน้ำนะครับ
อาบน้ำก่อนลูก อาบน้ำก่อนเร็ว
สบายใจ
เดี๋ยวออกมาเล่นอาบน้ำก่อนเร็ว อาบน้ำไหม
โอ้โห
อาบน้ำก่อนอาบน้ำ อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนเร็วอาบน้ำ ล้างตัวซะหน่อย ล้างตัวก่อน รู้เรื่องฟังรู้เรื่องแล้วนะพี่น้อง นี่เป็นลิงเน็ตที่เชื่องมากนะเขากำลังจดจำคำพูดของเจ้าของเลี้ยงอยู่นะครับพี่น้อง บอกให้อาบน้ำกันอาบนะครับ อาบน้ำก่อนไหม อีกรอบไหม อีกรอบไหม ตัวจะได้หอมๆ อีกรอบไหม อีกรอบไหม เดี๋ยวออกมาเล่นกันมา เร็ว เล่นละถึงเวลาเล่นเขาละ ถึงเวลาเล่นละ เวลา ถ่ายวิดีโอเขาจะไม่ค่อยให้ถ่ายนะเขาเขิน แต่เวลาเขา ไม่มีวิดีโอเขาจะเล่นน้ำสบายเลยเมื่อกี้
เล่นของเล่นด้วย
เล่นของเล่นแล้ว เดี๋ยว ค่อยออกมาเล่นนะ อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ